เรื่องเล่า เงาไฟชายแดน จากสงครามไทยเขมร ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ กลางป่าชายแดนด้านเขาพระวิหาร ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เสียงปืนคลืนคลัน ดังลอดออกมาจากแนวป่า ท่ามกลางความมืดที่มีเพียงแสงไฟจากปลอกกระสุน และลูกปืนครกที่แหวกอากาศ พุ่งเข้าใส่แนวแนวค่ายชั่วคราวของทหารไทย ร้อยโทอาคม นายทหารหนุ่มจากศรีสะเกษประจำหน่วยลาดตระเวนพิเศษ ได้รับคำสั่งให้นำกำลัง สิบสอง นาย แทรกซึมเข้าพื้นที่ด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเขาพระวิหาร เพื่อยึดจุดยุทธศาสตร์ที่ทหารเขมรแดงใช้เป็นจุดซุ่มยิง ขณะลอบเดินทางกลางคืน เขาและลูกน้องพบกับซากบ้านร้างกลางป่า มีร่องรอยของการต่อสู้เก่า และร่างของทหารเขมรที่น่าจะเสียชีวิตมาหลายวัน ลอยอยู่ในลำธาร บางร่างไม่มีหัว มันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง สิบเอกสมพรกระซิบเสียงแผ่ว ศพพวกนี้ไม่ใช่ตายจากระเบิดแน่ๆ ดูเหมือนถูกอะไรฉีก อาคมมองรอบตัว ป่าเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีแม้แต่ลม ทันใดนั้น กลางดึกสงัด เสียงกรีดร้องแปลกประหลาดก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงเหมือนผู้หญิง แต่ลากเสียงยาวอย่างเจ็บปวด ทั้งหน่วยผงะ หันปืนไปยังทิศทางเสียง แต่ไม่เจอใคร มีเพียงหมอกหนาทึบ และเงาดำรูปร่างคล้ายคนสูงเกิน สอง เมตร เดินอยู่ห่างออกไปไม่เกิน สามสิบ เมตร พี่อาคม ผมว่าเราไม่ได้อยู่กับแค่ทหารเขมรนะ พลทหารสอนชัยพูดด้วยเสียงสั่น ยังไม่ทันได้ตอบอะไร เสียงปืนก็ดังขึ้นจากอีกฝ่าของป่า การปะทะกับทหารเขมรแดงเริ่มต้นขึ้นทันที แต่ที่น่ากลัวกว่าศัตรูที่มองเห็น คือสิ่งที่เดินอยู่ในเงามืดหลังแนวไม้ เสียงปืนเงียบลงในอีก ยี่สิบ นาที ทั้งสองฝ่ายถอนกำลังกลับ ทว่าทหารไทยเหลือเพียง แปด นายจาก สิบสอง นาย อีก สี่ นายหายไป โดยไม่มีร่องรอย แม้จะเคยผ่านการปะทะดุเดือดมาแล้วหลายครั้ง แต่คืนวันนั้น ร้อยโทอาคมยอมรับว่าเขากลัวที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพราะกระสุน แต่เพราะบางสิ่งในป่านั้นที่ไม่ใช่ทั้งคนไทยหรือเขมร